กราบสวัสดีครับผมพบกับผมลุงโรดนะครับเนาะมื้อนี้เฮาว่าจะไปลงตีปลาแต่ว่ามาข้ามาเปลี่ยนตัวนี้ครับผมแล้วก็ไปธุระนิดนึงครับผมไปธุระทีนึงตอนแรกยังสิพาแวะกันใหม่นะครับเนาะช่วงนี้ผมไปตีหน้าดินถิ่มไว้ที่พูนแล้วครับหน้าพายผมครับอืมเดี๋ยวย้อนคลิปเบิ่งได้นะครับเด้อเพราะว่าธุระคือว่าก็คืออันนี้นะครับ นี่นะครับผมนี่ นี่ครับ ข้ายากนับตัวนี้อยู่ครับผมเออแนวปลาบ่ได้ไกลบ่ห่างถิ่มบ่ได้นะครับเนาะอันนี้ เอออยากให้ อ่าเจ้า ตีปลาทั้งหลายนะครับเนาะอ่าโอ้ยอยากฝากไป พี่เชนเด้พี่เชนตุ้มตุ้มที่เล็กมาสั่นอ่านิกอมโด อ่าพิเศษเลยโกด ยู เอส เอ โอ้อยากฝากไปให้เบิ่งเด้คันหูจักมองไปมองมา อ่ากันมาทางพี่คือจะได้ นัวๆกันอันนี้คือบ่แม่นปลาชะโดเด้อครับเด้ออ่าชะโดก็บ่แม่นช่อนก็บ่แม่น แต่ว่ามันปลาบ่ได้ไกลบ่ห่างเนาะครับเนาะของช่วงนี้มันปลาบ่ได้จริงๆเลยครับผมนี่ เป็นฤดูกาลครับผมเรื่องว่าฤดูกาลมันเว่าบ่ได้ครับผมนี่ อ่ามันต้องจำเป็นเนาะครับเนาะเรื่องมันจำเป็น บ่ว่ากันเนาะครับเนาะแฟน เอฟ ซี เฮาทั้งหลาย ข้อตีปลา fishing เฮาว่าบ่ได้มันนี่แหละมันโอ้ก็สิทีมก็เสียดายครับผมจำเป็นจะต้องเอามาก่อน กระตังมาเอาน้ำหยอดตัวนี้น้ำครับผมนี่น้ำมันจะปะครับผมนี่ถ้าไม่ตีมอนตีลื่นตีไกลครับก็เลยแวะเอาตัวนี้น้ำ บ่ว่ากันนะครับเนาะพี่น้องเฮา อ่ะต้องติดตามกันต่อไปว่าสิมีรุ่นดังกันอีกนะครับเด้อ ทางใต้กับปุ๊บหน่อไม้ครับของห้าวยังนี่ล่ะอ่ะว่ากันไปไหมเฮา อ่า สำหรับมื้อนี้ก็คงสิบ่มีหยังมากแล้วครับเนาะ เออ ก็คงกล่าวคำว่า อ่าสำหรับสวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ครับผม เจอกันเจอกัน